วันเกิดแม่ครัวใหญ่นะฮะแม่สวยของเรานะครับย่าสวยของมาตังนะครับ ก็เลยเอ่อเซอร์ไพรส์วันเกิดด้วยการเอาเค้กไปให้แกเป่านะครับ ก็เด็กๆก็ประมาณสี่ห้าคนมึงมาอยู่ข้างหลังกูสิที่สายพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วก็
อ่ะพร้อมครับ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ว่าอะไรคะวันเกิดใคร
Happy birthday to you
ไฟไฟ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday วันนี้เป็นวันเกิดของแม่สวยแม่ครัวใหญ่ของเรานะครับ
เทียนดับอันนึง เอาไฟมาจุดเทียนดับอันนึง
ก็ครบอายุเท่าไหร่นะ 60 ปี 61 60 ปีมั่วๆไป เพราะว่าจำวันเกิดไม่ได้ ตอนที่เกิดนั้นหมอตำแยไปทำคลอดที่บ้าน แล้วตอนนั้นไม่มีสัมมโนครัวไม่มีอะไรก็มั่วๆไปแปลว่า
อันนี้เรื่องจริงนะอันนี้เรื่องจริงนะเนี่ยเรื่องจริงนะ
เออเรื่องจริงนะสมัยก่อน 60ปีที่แล้ว
อ่ะฮะเรื่องจริง เรื่องจริง
ไม่ไม่ไม่รู้วันเกิดว่าจะไม่ไม่ได้ไปคลอดที่โรงพยาบาลถูกไหมแม่
ใช่
นะก็ก็อนุมานว่าแก่กว่าลุงลงปีนึงอะนะ
สาม
สามปีก็รุ่นเดียวกับป้านา ก็ขอให้แม่มีความสุขแข็งแรงแข็งแรง แล้วก็ขอให้อยู่กับตาตาสวนนานๆอ่าเอาตาตีมาอวยพรวันเกิดหน่อย วันนี้เป็นวันเกิดของแม่สวยนะพ่อขอให้พ่ออวยพรวันเกิดให้แม่สวยหน่อย อ่า
ขอให้เรียนเป็นสุขอย่าเจ็บอย่าไข้ขอให้มีโลสุขภาพแข็งแรงเท่านั้นฮะ
ขอบคุณค่ะตา ขอบคุณมากค่ะ
อ่าพร้อมกัน Happy birthday to you เอามือปัดเลยเอามือปัดเอามือปัด
เอ๊
พ่อพ่อสวนบอกว่าเดี๋ยวคืนนี้ค่อย birthday ต่างหากเขาส่วนตัว
เอาเดี๋ยวให้พ่อจัดให้ดอกหนึ่ง
ส่วนตัว
ต่อย่าโอเคก็ย่าโอเคก็
เบาๆ
พ่อบอก
โอเ
ย่า
แล้ว
โอเคขอบคุณครับ
ค
อะไรนะ